โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะฮะในเกม Random นะครับผมนี่ <laughs> วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox นะครับผม map Escape the School Obby นะครับผมซึ่งตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าทำไมเราจะต้องหนีออกจากโรงเรียนด้วยนะ แต่ว่าพอเข้ามาในเกมผมก็ได้ตรัสรู้ว่า เหตุใดเราต้องหนีนะครับ ใช่ <laughs> เหตุที่เราต้องหนีนั่นก็เพราะว่าคุณครูที่สอนเรานั้น เขาแบบ โง่เกินนะครับ แบบความฉลาดเป็นศูนย์ เพราะว่าคุณครูแกกำลังยืนแก้โจทย์คณิตศาสตร์สุดยากแบบหินโคตรๆอยู่นะครับ นั่นก็คือ1บวก1เท่ากับเท่าไหร่นะฮะ ซึ่งพี่แกยืนแก้อยู่ตรงนี้มามากกว่า 500 ล้านปีแล้วก็ยังแก้ไม่ได้นะครับ ด้วยเหตุนี้ผมก็เลยคิดว่าผมจะรีบหนีออกจากโรงเรียนบ้าบอนี้ แล้วก็ไปเข้าเรียนโรงเรียนอื่นที่มันน่าจะดีกว่านี้นะฮะ <laughs> ใช่ โรงเรียนนี้อาจารย์แก้โจทย์คณิตศาสตร์1บวก1ก็ยังไม่ได้เลยทุกคน แล้วมันจะไปสอนใครได้วะ เราต้องหนีนะฮะ ใช่ไหมอาจารย์ โอ้โห เหมือนคุณครูโรงเรียนนี้จะเก่งแค่อย่างเดียวนะครับ ก็คือเก่งการ ตีนักเรียนนะฮะ <laughs> ใช่ ผมก็เดินเข้าไปใกล้นิดเดียวผมก็โดนตีตายเลยนะฮะแต่ว่าไม่เก่งทำโจทย์นะ แต่เก่งตีนักเรียนใช่ไหมใช่เปล่านั่นไงนะฮะ โอ้โหไวมากทุกคน แค่เดินเข้าไปนิดเดียวก็แตกแล้ว เพราะงั้นเราไปดีกว่านะฮะอันนี้อะไรให้กดปุ่มนะฮะ กดเลย ฉันจะไม่อยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้ว ฉันจะไปอยู่ที่อื่นไปเรียนโรงเรียนอื่นแล้ว โอเค มีบันไดขึ้นมาแล้วอาจารย์แกรู้ตัว เฮ้ยทำไมปีนไม่ขึ้น โอเคปีนขึ้นแล้ว อะไรทำไมมัน อึ๊บ โอเค อาจารย์แกล้มลงไปนอนทำไมวะ นะฮะ ไม่แน่ใจนะฮะ เมื่อกี้ตอนเราตกไปแล้วน่าจะโดนตี ถ้าเกิดว่าแกไม่นอน แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอยู่ๆแกก็ลงไปนอนนะฮะ โอ้อันนี้ กระโดดหลบ ไอ้นี่ใช่ไหมหลบควันทุกคนหลบควัน อ่ะเฟบริตโอ้ยเนาะ ฮึบฮึบไปกันเลย กดปุ่ม โปร อ่าฮะ กระโดดไปทางนี้ อุ้ย มีคนตุยต่อหน้า ฮึบ เกิดอะไรขึ้นทำไมเขาตุย ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ แบบนี้คนเล่นเยอะดีเว้ยนะฮะ เดินไปตรงไหนก็เจอแต่คนนะฮะ จริง อันนี้เอาอันนี้ไปต่อทางใช่ไหม ต่อทาง อ้าวไม่ต้องต่อเหรอ มีคนต่อไปแล้วเหรอ อ๋อไม่เรา เมื่อกี้ผมต่อทางแล้วไอ้นี่ไว้ทุกคน ต่อทางแล้วทางมัน แบบ ทับหัวผมนะฮะ เราต้องต่อไกลๆ ไม่งั้นเดี๋ยวทางมันจะมาทับหัวเราทุกคนอึ๊บ เอาไปต่อไม่ได้เราไม่สามารถ reuse ได้ด้วยนะเราต้องวิ่งกลับไปเพื่อไปเอา ทางมาต่อเรื่อยๆนะครับผมใช่โอเค ฮึบไม่ดีเลยนะครับ map parkour obby map อื่นมันจะแบบ ใช้แค่อันเดียวเนาะแล้วก็ reuse ได้เรื่อยๆแต่อันนี้ไม่ได้นะทุกคน อันนี้ต้องแบบวิ่งไปกลับนะฮะยังเหลืออีกชิ้นหนึ่งเราต้องไปเอาอีกชิ้นนึงฮะ ใช่เราต้องไปเอาอีกชิ้นหนึ่ง ใช่ทำไมทุกคนดูแหลกๆจังเลยแบบว่าเดินแล้วกระตุกเดินแล้วกระตุกนะฮะ หรือว่าผมปิงวะผมก็ไม่แน่ใจแล้วเมื่อไหร่ผมจะกด ปิด ไอ้ที่มันแจ้งเตือนขายของเมื่อกี้นะฮะ <laughs> น่าสีขึ้นมาลกหูลกตาเหลือเกินโอเคว่างอ่ะฮะครบแล้วนะฮะอู้ เครื่องบดทุกคนเครื่องบดนะฮะว้าว เอาไว้ทำแล้วไว้ลงโทษนักเรียนอย่างนั้นสินะนะฮะโรงเรียนนี้นี่แบบ สอนไม่เก่งแต่ลงโทษนักเรียนเก่งจริงๆทุกคน <laughs> เครื่องมือลงโทษเต็มไปหมดเลยนะฮะ แม่ โอเค อึ๊บขึ้นบันได อุ้ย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 แต่ไม่ตายทุกคนเมื่อกี้ผมเคลื่อนที่ไวมากแล้วก็โดนไอ้นี่โดนควันนะฮะอุ้ยเลือดลดไปครึ่งหนึ่งทุกคน ดีนะเนี่ยที่เกมอะตกดีนะเนี่ยที่เกมนี้เขาแบบไม่ one shot นะครับถ้า one shot ของ ไม่ one shot จริงแต่ผมตกลงมาแบบหัวกระแทกพื้นโอ้โอ อาจารย์วิ่งมาไล่เราจะต้องวิ่งหนีแบบสุดกำลังอย่างนั้นสินะ อุ้ยเหมือนพี่แกจะวิ่งไวกว่าผมแล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องวิ่งโดยไม่หันหลังกลับไปมองไว้ทุกคนเพราะถ้าเราวิ่งไปห่วงหลังไปเรื่อยๆเราจะวิ่งหนีไม่ทันนะฮะเพราะเหมือนอาจารย์แกจะวิ่งไวกว่าเราโอเค เราหนีออกมาได้แล้วนะฮะ โอ้ทำไมตรงนี้เป็นอะ ว่าแล้วเชียวผมกำลังบอกเลยว่าทำไมตรงนี้เป็นทางยาวๆนะฮะ เอ้ยยังไม่ทันพูดขาดคำทางก็แตก <laughs> ตอนแรกผมนึกว่าอาจารย์เขาจะมาวิ่งไล่เราตรงนี้อีกรอบหนึ่งเพราะว่ามันเป็นทางยาวเกินไปนะครับทุกคนแต่ไม่ใช่ไว้อยู่ๆพื้นก็ทรุดนะครับอุ้ยน้ำท่วม โอ้โห น้ำท่วมนะฮะพอพูดถึงน้ำท่วมก็คิดถึงช่วงนี้นะเนาะประเทศไทยเรานะฮะทำช่วงแถบภาคเหนือตอนนี้น้ำกำลังท่วมเลยเนาะนะฮะใครอยู่ที่ตรงนั้นแล้วน้ำท่วมก็สู้ๆนะครับผม เป็นกำลังใจให้นะฮะส่วนผมอยู่ไม่ได้อยู่ภาคเหนือเนาะก็เลยไม่ได้เผชิญน้ำท่วมด้วยนะฮะผม ใครที่แบบ อยู่จุดที่น้ำท่วมก็ สู้ๆนะครับนะฮะ เดี๋ยวน้ำมันก็บกนะฮะ ก็คือน้ำลงน้ำบกน้ำลง <laughs> ใช่ป่าวะนะฮะ เอ้ยผมก็ไม่แน่ใจ อึ๊บเอาล่ะ ไปต่อ อันนี้อะไรเนี่ยแสงเลเซอร์ทุกคน เดินหลบแสงเลเซอร์โอเค อย่าให้มันโดนเรานะฮะเดินดีๆ แสงเลเซอร์ตัวนี้มันแบบ หมุนแบบมั่วซั่วมากเลยนะฮะเมื่อกี้นี้อุ๊อะไรวะเนี่ย อู้เบอร์เกอร์นรกนะฮะเบอร์เกอร์ที่สามารถทับคุณตายได้ <laughs> เบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่มากเลยทุกคนนะฮะอุ้ย น้ำสีเขียวแถมมีลูกตาอยู่บนน้ำด้วยทุกคน นี่มันอะไรเนี่ยอุ้ยเราต้องยืนบนลูกตาเหรอโอ้โอ โอ้ยขอโทษด้วยนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าเคยเป็นลูกตาใครมาก่อนแต่ว่า ขออนุญาตเหยียบย่ำนะครับ <laughs> ไม่ได้อยากจะเหยียบหรอกนะแต่ว่ามันเป็นทางเลือกเดียวนะฮะเพราะถ้าเราไม่เหยียบลูกตาของคุณเราก็จะไปต่อไม่ได้น่าจะเป็นลูกตายักษ์นะฮะเพราะว่ามันใหญ่มากนะครับใหญ่เท่าหัวผมเลยนะครับลูกตายักษ์ โอ้ย ไม่ทันดู มัวแต่พูดเกี่ยวกับเรื่องลูกตายักษ์นะฮะ อันนี้ต้องทำยังไง ต้องวิ่งใช่ไหมวิ่งไปทีละห้องนะฮะมันมีห้องให้หลบอยู่ทุกคน ไอ้ลูกกิ้งนี่มันคือลูกกิ้งอะไรนะครับกระดาษเช็ดชู่เหรอ เฮ้ยมันกำลังกลับมาเดี๋ยวอุทันพอดี <laughs> มันคือกระดาษเช็ดชู่ม้วนๆหรือเปล่าทุกคน ใช่ไหมม้วนกระดาษเช็ดชู่อุ้ยอันนี้ของขายของมาอีกแล้วนะฮะ ไปกระดาษเช็ดชู่ม้วนหายไปละ รีบเลยรีบเลยอันนี้อะไรห้องน้ำผมว่ากระดาษเช็ดชู่จริงๆด้วยนะฮะเพราะว่าหลังจากผ่านเจ้ากระดาษเช็ดชู่มาก็เป็นห้องน้ำนะฮะ มันก็เข้ากันดีเนาะระหว่างกระดาษเช็ดชู่กับห้องน้ำนะฮะ ใช่เมื่อกี้เราน่าจะเดาถูกนะ โอเคหยิบ พั่วอันนี้พั่วปะเรียกว่าพั่วปะทุกคนพั่วแหละเนาะโอเคใช้พั่วขุดดินลงไปข้างล่าง ฮะ อันนี้เรามาอยู่ที่ ชั้นใต้ดินแล้วทุกคนนะฮะน่าจะใช่ น่าจะเป็นชั้นใต้ดินแถบ ท่อระบายน้ำนะฮะ โอ้โหท่อระบายน้ำมีการพ่นสารสีเขียวๆออกมาเต็มไปหมดเลยทุกคน สารสีเขียวนี้เราเคยเห็นมาก่อนแล้วตรงห้องกินข้าวนะครับที่มันมีลูกตายักษ์อยู่นะฮะ ใช่ ซึ่งมันเหลือแค่ลูกตาแล้วก็สารสีเขียวนี่นะฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือสารอะไรแต่มันต้องน่ากลัวแน่ๆนะฮะเพราะว่าเราต้องห้ามโดนโอ้ย โอเคขี่บนไม้นะฮะไม้ อึ๊บ แต่ไม้พวกนี้แปลกแฮะมันเลื่อนไปเรื่อยๆแต่ตัวเราไม่เลื่อนตาม <laughs> เราต้องเดินตามไม้นะฮะที่มันเลื่อนไปเรื่อยๆทุกคนเพราะว่าตัวเราเองไม่เลื่อนตามเห็นปะพอผมยืนนิ่งๆแล้วแบบยืนอยู่กับที่เลยนะฮะ แม่แย่เหลือเกินถ้าเกิดว่าแบบ ไม้มันไวกว่านี้ผมว่าผมน่าจะวิ่งตามไม่ทันนะฮะอือฮึ โอเคกระโดดขึ้นไปอึ๊บ อ่าฮะ อุ้ยแล้วถ้าผมยังถือเสียมอยู่เลยนะฮะ ใช่ เหมือนแอนิเมชันจะบั๊กนะฮะอ้าวกดปุ่มแล้วมีอะไรเกิดขึ้นไหมอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง อันนี้ทางนี้ ตอนแรกผมนึกว่ากดปุ่มแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะแต่ว่ามีอยู่มีอยู่มีอยู่ โอเค กระโดดขึ้นไป อึ๊บ ตรงนี้ถ้า ว่าแล้วเชียวว่ามันจะต้องล่วง <laughs> เกือบตายนะฮะ เอ้ยอะไรกดปุ่มใช่ไหม กดเลย อ่าฮะ ต้องรีบวิ่งไหมแบบว่าปุ่มมันจะคืนค่าเองหรือเปล่าแบบ พอกดแล้วสักพักมันจะแบบ ไอ้ทางที่เคยกดไว้ก็จะแบบ เขาเรียกว่าไงอะกลับคืนไหมไม่เนาะไม่กลับคืนเนาะ โอเค ต่อไปไปทางขวามือนะฮะ ไปกดปุ่มต่อปุ่มเยอะจริงๆเลยโรงเรียนนี้นะฮะ เฮ้ยนี่เรายังอยู่ในเขตโรงเรียนอยู่เปล่าเนี่ยนะฮะถ้ายังอยู่แล้วก็แสดงว่าโรงเรียนนี้มันใหญ่มากๆเลยทุกคนนะฮะ เราเดินทางมาค่อนข้างนานแล้วนะฮะ ใช่แบบโรงเรียนทำไมมันใหญ่จังเลยนี่โรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยเนี่ย <laughs> ทำไมใหญ่จังนะฮะโอ้โอ ยืนรอใช่ไหม กระโดดข้ามไปได้เลยหรือเปล่าไม่น่าได้ทุกคนผมว่าต้องยืนรอหรือว่าได้วะอึ๊บ ไม่ได้จริงด้วยนะฮะ ในความเป็นจริงมันเหมือนจะได้นะแต่ว่าพอปฏิบัติแล้วมันไม่ได้ทุกคนนะฮะเราไม่สามารถกระโดดข้ามไปได้เลยนะฮะเราต้องรอให้มันมุดลงไปอยู่ใต้ดินก่อนนะครับ เมื่อกี้เนี่ยผมอยู่ตรงเนี้ยจริงๆถ้าในความเป็นจริงมันต้องเดินผ่านหรือไม่ก็กระโดดข้ามไปได้นะเพราะว่าตัวใบปั่นมันไม่ถึงนะฮะ ฮะ แต่นี้คือแบบเราไม่ได้นะกระโดดข้ามไม่ได้ โอเคตรงนี้อะไร ถ้าให้ผมเดานะ ลมอันนี้มันจะเป่าเราปิวใช่ไหม ผมว่าใช่ เพราะงั้นเราต้องนั่นนั่นนั่นไงนั่นไง ลมมันจะเป่าเราปิวไว้ทุกคน เอาละกระโดดแล้วเหมือนจะ เดินง่ายขึ้นโอเค ผ่านมาแล้วต่อไปเป็นอะไรทำไมมันดูใหญ่จังเลยอย่าบอกนะว่า boss fight ทุกคน ห้อง boss fight ปะเนี่ยทำไมมันใหญ่จัง อ๋อไม่ใช่นะครับไม่ใช่ห้อง boss fight มันคือห้องพัดลมทุกคน ห้องพัดลมที่มีเลเซอร์นะฮะ เลเซอร์ใน map นี้มัน ทำไมมันขยุกขยุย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 แบบขยับได้เหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวเลยทุกคน <laughs> เห็นเส้นพวกนี้แล้วนึกถึงเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับอยากกินก๋วยเตี๋ยวเลยเฮ้ยอึ๊บเอ้าอยู่ๆก็มีทางมาปิด แม่ดีจังเลย ไปต่อไปต่อ วิ่งหน้าวิ่ง วิ่งหน้าตั้ง วิ่งหน้าตั้งไปเลยอึ๊บ ยังอยู่ในเขตโรงเรียนจริงๆด้วยทุกคนเราตกมาอยู่ในจุด ที่เป็นห้องเรียนแล้วเอ้ยแต่ผมสงสัยทุกคน เราลงไปข้างล่างเรื่อยๆไม่ใช่เหรอเราไม่ได้ขึ้นข้างบนเอ้ยอ๋อเมื่อกี้เราขึ้นบนเนาะตอนโดนพัดลมเลเซอร์นะฮะผมสับสนนิดนึงโทษทีครับตอนแรกผมนึกว่าเราลงไปที่ ท่อระบายน้ำเนาะแล้วหลังจากลงไปที่ท่อระบายน้ำแล้วเราก็ลงมาที่โรงเรียนอีกรอบมันก็จะกลายเป็นโรงเรียนท่อระบายน้ำแล้วก็โรงเรียนแต่ว่าจริงๆไม่ใช่เนาะเราลงไปที่ท่อระบายน้ำแล้วเมื่อกี้เราขึ้นพัดลมพอเราขึ้นพัดลมแล้วเนี่ยก็เท่ากับว่าเราขึ้นไปอยู่ที่ชั้นสูงแล้วก็ ค่อยกลับลงมาที่ โรงเรียนนะฮะ เนาะมันก็ประติดประต่อกันอยู่ <laughs> แค่เราสับสนนิดหน่อยนะอะ อาจารย์จะมาจับผมไม่ได้นะผมมีสิทธิ์ที่จะเลือกโรงเรียนใหม่ผมจะเรียนที่อื่นโอ้ มี rocket ธรรมดากับ rocket 99 Robux ธรรมดาสิครับจะเอาไปทำไม99 Robux ยิงนะอ้าว อาจารย์ยืนนิ่งอ๋อนี่มาแล้วมาแล้ว <laughs> โอ้ rocket อันนี้ดีไว้ทุกคน ดียังไงเหรอมันไม่มีลูกวิ่งออกมาให้เห็นนะฮะคือแบบ ลูก RPG มันไอเนี่ย ตุย ลูก RPG มันแบบเคลื่อนที่ไวมากทุกคนอุ้ยดีนะเนี่ยที่เราตายแล้วอาจารย์แกเลือดไม่รีนะฮะ ใช่ดูดิ RPG มันไม่มีลูกกระสุนออกมานะฮะ แต่ว่าคลิกปุ๊บโดนปั๊บนะฮะเหมือนกับ เป็น RPG แบบมองไม่เห็นนะฮะ <laughs> โอเคอ้าวชนะแล้วเหรอ ดูเหมือนว่าจะชนะแล้วนะครับเพราะตรงนี้มันมีของรางวัลทุกคน ใช่ อันนี้บวก speed ปะใช่ไหมอู้วิ่งไวโคตรนะฮะ แม่ <laughs> เฮ้ย ทำไมโรงเรียนนี้มันมั่วซั่วขนาดนี้นะฮะจริงทุกคน ใช่แต่ก็สนุกดีนะครับผมใช่